เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลนะคะสำหรับ
ครับ ทำไมเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้
ก็ วันนี้นะคะราฟาเอลก็ไปทำฟันมาเนาะก็พูดไม่ได้นะพูดแค่เด็กพูดอาจจะเสียงแปลกๆนะคะ ก็เลยแบบว่าของดลงคลิปวันหนึ่งเนาะก็สำหรับ สัปดาห์เนี้ยพี่ก็ไม่ได้ลงคลิปมาโห2 วันแล้วนะกับวันนี้ก็โอ้โหก็ไม่ได้อีกโอ้ก็นะก็
อะไรวะเนี่ย
นั่นแหละพี่เจมพูดอะไรหน่อยดิน้องพูดไม่ออกแล้วเนี่ย
โอเคนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำให้ปากเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมนะหรือฟันทำเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกผู้ชมที่ท่านกดติดตามบ๊ายบายครับผม
ก็ บ๊ายบายนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้า
ขอให้ฟันกลับมาเหมือนเดิมนะครับคนดูบอก
ครับผมให้กำลังใจพี่ด้วยนะบาย
ไม่ง่ายๆนะบ๊ายบายครับ